ใบเตยอาสยามขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังพ้นคุกคนแห่ซื้อตั๋วแน่นเต็มทุกที่นั่ง เจ้าตัวมาในชุดสีดำโชว์เต้นร้องเช็คเรตติ้งสะเด่าสะท้านยิ่งนัก วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบเตยสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยามขึ้นร้องเพลงครั้งแรก หลังได้รับการประกันตัวจากศาล โดยเป็นการร้องในคอนเสิร์ตที่ร้าน The Soul N Club and Restaurant ย่านบางกะปิเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ใบเตยมาในชุดเกาะอกสีดำกระโปรงสั้นพร้อมรูปร่างที่ผอมเพรียวก่อนจะโชว์ลีลาทั้งร้อง ทั้งเต้นบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักอย่างมาก โดยใบเตยได้โชว์ร้องเพลงเช็คเรตติ้ง อันเป็นเพลงดังของเธอด้วยเบื้องต้นทางร้านได้ออกแถลงการแจ้งว่าไม่อาจให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพได้ หลังมีสำนักข่าวติดต่อมามากมายเพราะเป็นงานขายตั๋วซึ่งก็ขายหมดไปแล้ว ทำให้ไม่มีพื้นที่ให้สื่อเข้ามา อีกทั้งจะรบกวนลูกค้าคนอื่น อย่างไรก็ดีทางร้านได้เก็บภาพไว้นำเสนอในเพจของร้านเรียบร้อยแล้ว โดยใบเตยนั้นได้รับอิสรภาพหลังศาลอาญามีการนัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวตัวเธอ ซึ่งเป็นจำเลยที่สามในคดีแชร์ฟอก สาม ดี ซึ่งทางครอบครัวและทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา